เวลาตายแล้วจะได้อะไรไป คุณงามความดีไม่สร้าง สร้างแต่ความชั่วเพิ่มพูนพอกพูน จิตมันก็ยึดชั่วมันไปสุดท้าย คุณงามความดีที่สร้างสร้างสร้างต่อมาสร้างต่อมาตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ทิ้งหมดที่ มันก็เอาความชั่วไปพักความชั่วไปพัก เห็นไหมพระเจ้าเขียน ช่วงเช้าก็ใส่บาตรกันดีๆพูดหยอกล้อกันอยู่ กลับไปบ้าน ไปแล้ว เห็นไหม มันจะเอาอะไรแน่นอนกับชีวิตอ่ะ จะเอาอะไรแน่นอนกับความตาย แต่เรารู้ธรรมะเราก็ หาวิธีออกได้ ไม่ได้งี่เง่าอย่างนี้หรอก อันนี้กี่คนแล้วในชมรมนี่นะ ล่วงไปล่วงไปล่วงไป นั่นน่ะ ยายกาก็เช้านี้ก็พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงอะไร <laughs> ลองคิดดูนะ ไปแล้ว แล้วอะไรที่เราจะได้ไปมันก็ไม่ได้อะไรไปนะ มันก็ได้แต่คุณงามความดีนะสิ่งที่ทำมันได้ไปไหมล่ะ เสื้อตัวเดียวก็ไม่ได้ไป ร่างกายเน่าๆเขาก็เผาทิ้งไม่เผาก็ฝัง มองดูมันก็เหลือแต่โครงกระดูกอะเวลามันนานเข้านานเข้าเวลาเขาฝัง ก็ <coughs> จมในแผ่นดินมันก็ไม่มีอะไร แต่ทำไมมันถึงยาก แปลกนะพวกเราเนี่ย หลวงปู่ไม่เห็นยากเลยอ่ะ การที่จะพัฒนาตัวเองสร้างคุณงามความดีนี้ง่ายนิดเดียวอ่ะก็คือละชั่วทำดีก็คือจบอ่ะ ชั่วไม่ทำอีกก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆก็คือจบ เดี๋ยวห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ห่วงทำไมห่วงตัวเองนั่น ใครจะมาตายแทนได้ล่ะ ใครจะมาเจ็บแทนได้ล่ะ หลวงปู่ก็จะถามลูกหลานทุกคนนี่ มีคนเจ็บแทนเราได้ไหมมีคนหิวแทนเราได้ไหม มีคนตายแทนเราได้หรือไม่มีคนทำบุญทำบาปแทนเราได้หรือไม่มันก็ไม่มี ก็มีแต่พวกเรามีแต่เราตัวเองตัวเองเท่านั้นเราเองเท่านั้นที่จะทำ ดีชั่วก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของเรา ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ลูกที่หลานนี่ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผัวที่เมียที่พ่อแม่ที่วงศาคณาญาติหรือใครๆมันไม่มีมีที่ตัวเองเท่านั้นแหละ ตายเราก็ตายเองน่ะ เห็น